ใหม่ค่ะ มื้อนี้น้องหนูนากวน เข้าประเด็นอีกเนาะค่ะเนาะ เซตนี่นะคะ พรีมี่โกเนี่ย 1,640 บาท คือโตนี่กับโตนี่ สิว 1390 250 เป็น 1,640 บาท สรพงษ์ ชาตรี จารุณี สุขสวัสดิ์ สมบัติ เมทะนี มาร์ติน ตบหน้าผาก สิวฝ้า หน้าดำๆ ด่างๆ หน้าดำๆ ด่างๆ ข้อยขอบอกนะคะ ครีมชุดนี้ไม่ใช่ครีมเทวดา ครีมชุดนี้มี อย. กันความตรวจสอบทุกสิ่งทุกอย่างครบหมด เสียภาษีทำถูกทุกอย่างหมด ไม่ใช่ครีมโจร บ่แม่นครีมโจร ครีมมหันตภัย ต้องให้โอกาสคนเป็นสิว ต่อจากคลิปบางหนึ่งที่น้องนากวน ต้องให้โอกาสคนเป็นสิว คนเป็นสิวสิให้เพิ่นใช้แต่ครีมกับโทนเนอร์ได้จั่งใด คนเป็นสิวก็ต้องการหน้าที่สวยขึ้น หน้าใสขึ้น จากโตสเต็มเซลล์เซรั่มโตนี่ 590 บาท แถมฝ้าสิว มันสิอยู่ในนี่หมดค่ะ ฝ้าสิว คนที่เป็นฝ้าเป็นสิวมันสิอยู่ในนี่หมด ตัวสเต็มเซลล์เซรั่มมันสิไปเฮ็ดให้หน้าพวกเจ้าเกลี้ยงใส หน้าที่เป็นสิว ที่เฮาสิว โอเค เน้นก่อน ทุกสภาพผิว ทุกสภาพผิวนะคะ ทุกสภาพผิว คุณจะใช้ มันสิมีบอก คุณสิใช้แบบใดใช้ไปเลย แต่ให้สังเกตเวลาคุณเช็ดโทนเนอร์โตนี้ โทนเนอร์โตนี้บางคนเนี่ยสิแพ้ คือจั่งข่อย ข่อยเนี่ยเป็นสิว ข่อยเป็นสิว เวลาข่อยเช็ดโทนเนอร์ประมาณ 2 อาทิตย์ มันสิออก ออกคือหมายความว่าสิวมันสิขึ้นเต็มหน้า ขึ้นเต็มหน้า เพราะอะไร เพราะเชื้อสิวข่อยมันมี โตโทนเนอร์นี่มันสิไปผลัดที่สิวอุดตัน อุดตันเกิดขึ้น เกิดขึ้น เกิดขึ้น เนาะค่ะ กับคนเป็นสิวไม่แปลกที่ใช้โทนเนอร์แล้วมันผุดขึ้น ผุดขึ้น แต่เฮาต้องฉลาดกับมัน ฉลาดรู้ทันมันก็คือ กูบ่ทามึงโทนเนอร์ กูสิทาเวลามันขึ้นมา กูก็แปะมึง แล้วกูก็เอาสเต็มเซลล์แกะหม่องที่กูแกะ เพราะว่ากูไม่ต้องการให้หน้ากูเป็นสิว เพราะว่ากูเป็นคนแต่งหน้าออกไปโน่นไปนี่ เฮาต้องฉลาดกันกับมันค่ะ แต่คนที่เป็นฝ้า เป็นฝ้า เป็นหน้าด่างดำ เป็นกระ เป็นอิหยังหน้าทุกประเภท เวลาคุณใส่โทนเนอร์ คุณบ่รู้สึกว่ามันมีสิวขึ้น โทนเนอร์นี่เช็ดนะ เช็ดนะ ไม่ใช่ทานะ คำว่าโทนเนอร์ ไม่ว่ายี่ห้อไหน มันเช็ดอย่างเดียว มันไม่มีทา ห้ามไปทาโบกตาเด้อ เช็ดขึ้นหม่องฝ้า หม่องสิวเฮา หม่องหน้าดำๆ ด่างๆ จั่งใดก็ตาม ใบหน้าแบบใดก็ตามนะคะ เช็ด เช็ดกลางคืนเท่านั้น อย่าไปเช็ดกลางวัน กลางคืนมันเป็นผิวหน้าที่จะต้องนอนรักษามัน เช็ดโทนเนอร์ปาบขึ้น แล้วถ้าคุณเช็ดโทนเนอร์แล้ว ทุกสภาพผิว คุณมีความรู้สึกว่ามันมีเม็ดสิวขึ้น คนที่เป็นฝ้านะ ถ้ามีความรู้สึกว่าเม็ดสิวขึ้น ไม่ต้องไปใช้ ตัดมันทิ้งไปเลย เนี่ย ทิ้งมันไปเลย ไม่ต้องไปสนใจมัน แต่ถ้าคนที่เป็นฝ้าหน้าดำๆ ด่างๆ ใช้แล้วมันบ่มีสิวขึ้น ให้เช็ดต่อไป ให้เช็ดมันต่อไปค่ะ เมื่อใช้คู่กับครีมกลางคืน กับสเต็มเซลล์เซรั่มอะ หน้าพวกเจ้ามันสิเห็นผลเร็ว มันจะเห็นผลเร็ว 2 อาทิตย์ อาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์ มันสิรู้สึกเลย คุณไม่จำเป็น ถ้าคุณแพ้ คุณไม่จำเป็นต้องใช้โทนเนอร์ โทนเนอร์เนี่ย คนที่ใช้ไม่ถูกก็คือไม่ถูก คือจั่งข่อย ข่อยใช้โทนเนอร์บ่ได้ ข่อยก็บ่ใช้เด้พี่น้อง ข่อยบ่ใช้โทนเนอร์เด้หน้าข่อย ข่อยใช้แต่ 2 อาทิตย์ที่แล้ว เพราะว่าหน้าข่อยเป็นสิว มันตีขึ้นตีขึ้น ข่อยบ่มัก ข่อยเลยบ่ใช้โทนเนอร์เลย ขอเน้นนะคะ หน้าคนเป็นสิวต้องฉลาดกันกับมัน สิจัดการใบหน้าเจ้าของกับสิวแบบใด จัดการกับมันก็คือ ปล่อยให้มันขึ้น สิวน่ะ ปล่อยให้มันขึ้นขึ้นขึ้นเสร็จ อย่าไปแกะมัน อย่าไปแคะมัน ปล่อยให้มันขึ้นเป็นเม็ดขึ้นจั่งซี้ มันสิบ่หัวแดง เข้าใจไหม แล้วมันสิบ่ขึ้น มันสิบ่แทงเป็นหัวอุปูอุปูขึ้น มันสิหดโต หดโต หดโต หด หด หดลง มันสิเป็นผิวของหัวสิว มันสิเป็นปากพะวออยู่ มันสิเป็นหัวดำๆ แกะมัน แกะหัวสิวออกมาที่เนี่ย แกะหัวสิวออก เอาสเต็มเซลล์เนี่ย เอาตัวสเต็มเซลล์เนี่ย ทาเป็นจุดไปเลย สเต็มเซลล์นี่ทาทั่วหน้าได้นะ คุณไม่จำเป็นต้องทาเป็นจุดนะ มันทาทั่วหน้าได้ แต่ตรงที่มันเป็นสิวที่เขาแกะขึ้นมาแล้ว เอาสเต็มเซลล์เนี่ย แตะหม่องหัวสิว ให้สิวมันแห้งก่อนนะ ค่อยไปแกะมัน เอาหัวสิว แผลที่เขาแกะจากหัวสิวน่ะ มันสิจาง มันจะไม่ดำเลย 3 วันเห็นผล มันสิบ่ดำ ฟังข่อยนะ ข่อยบ่ได้บอกผิดนะ พวกคุณใช้ผิดไม่รู้เรื่องด้วยนะ ปล่อยให้สิวขึ้น สิวขึ้น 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 จนที่มันแห้งหัวดำๆ แกะมันออกปุ๊บ เอาสเต็มเซลล์นี่งัดหัวมันไปแปะมา ฮอยน่ะ มันสิบ่ดำ มันสิจางออกน่ะ เนี่ย โตเนี่ย แผลสดๆ แผลเป็นๆ นะ พี่น้อง เข้าใจที่ข่อยเว้านะคะ บ่ต้องไปหัวซา ใส่บ่ได้ บ่ได้ ไปหัวซามันอีโตโทนเนอร์เนี่ย จั่งใดมันก็คุ้มเนี่ย คุ้มสุดๆ มัน 2,000 แล้ว เซ็ตเนี่ยค่ะ 1360 กับ 590 เนี่ยค่ะ โอ้ย เนี่ย 1360 กับ 590 เนี่ยค่ะ จั่งใดมันก็คุ้ม ข่อยแถมให้พวกเจ้า สิ้นปีเนี่ย หมดเขตวันที่ 25 เนี่ยค่ะ วันที่ 25 เดือนเนี่ย หมดเขตมันแล้ว พวกเจ้าสิเอา พวกเจ้าก็เอา พวกเจ้าบ่เอาปีหน้านี่ ข่อยก็สิเสียใจนำ มันเป็นชุด มันเป็นเซ็ตทางหญ้า เป็นเซ็ตทางหญ้า คือจั่งข่อยบอก กับที่คนที่หน้าเป็นสิวนะคะ เวลามันเกี่ยวกับอาหารการกินเฮานำเด้ ข่อยเป็นคนที่กินปลาร้า กินหน่อไม้ กินอิหยัง บางเทื่อพวกเจ้าก็สิเห็นข่อยเนี่ยเป็นสิวขึ้น ข่อยกินหน่อไม้มื้อใดหน้าข่อยสิดำ สิก่ำ สิแหล่ มันเกี่ยวกับอาหารการกินเด้ แต่ว่าข่อยหนีจากอาหารสิ่งนี้บ่ได้ ข่อยก็ต้องยอมรับสภาพของข่อย แต่หน้าเจ้าก็เบิ่งพวกเจ้า พวกเจ้าก็สังเกตเบิ่งหน้าข่อยเอาทีเนี่ย แต่บางครั้งก่อนเมนส์เฮาสิมา สิวก็สิขึ้น สิวข่อยสิขึ้นตอนเมนส์สิมา โอ้ย พี่น้อง จักมันมาแต่ไส มันเต็มอาญะ ข่อยเป็นคนเป็นสิว พี่น้อง ใส่อีหยังมาก็คือเก่า หน้าก็บ่สวยผุดผ่อง ไปเบิ่งคลิปเก่าๆ ข่อยแต่แรกโลด สุดสวิงดิงโก้ อุบาทว์ซาดมาหน้าข่อย มันแถม แถมน่ะ สเต็มเซลล์เซรั่ม590 บาท สลีปมาร์กเนี่ย สลีปมาร์กมันสิเป็นแบบนี้ไปนะ มันสิเป็นแบบนี้ไป ปีหน้าพวกเจ้าสิได้ใช้ มันสิเป็นกระปุกใหญ่สวยหรูหราอลังการงานสร้าง สลีปมาร์กตัวนี้ เนียบไอหน่วยหน้าทาสิตาสาวน้อยโบราณ พวกเจ้าเคยใช้แต่สลีปมาร์กหน้า มาร์กหน้าสีเขียวๆ มาเวลายิ้มจั่งซี้ก็บ่ได้ หน้ามันสิแตก ย้านหน้าบ่ตึง ย้านหน้ามันแตกแม่นบ่ แม่นบ่ค่ะ เออ สลีปมาร์กเขาจะใช้แบบนั้น กลัวหน้าตึง กลัวหน้าแตก ใช้บ่ได้ โตนี้ไม่ต้อง ข่อยว่าใส่ผัวข่อยมาเป็นอันนี้ให้ข่อยอยู่ สลีปมาร์กตัวเนี้ยค่ะ พวกเจ้าใช้แปะหน้าพวกเจ้าได้ พวกเจ้าทา ทากับหน้าพวกเจ้า จะใช้ จะมาร์กหน้าวัน ไปข้างนอกกลับมาหน้าหมองคล้ำ มาร์กมื้อละสองสามเทื่อ 10 นาที 20 นาทีก็ได้ แล้วก็ล้างออก จบ ยามมื้อคืนน่ะ ใช้สลีปมาร์กปุ๊บ เซ็ตโทนเนอร์ขึ้น ใช้สลีปมาร์กปุ๊บ บ่ต้องใช้ครีมยามมื้อคืนก็ได้
อยากอาบน้ำ
อะ
อยากอาบน้ำ
โอเคค่ะ ไม่ต้องใส่ เดี๋ยวค่อยอาบ นั่นน้องหนูนา เวลาหม่าม้าทำคลิปหนูจะยุ่งอย่างเงี้ย เห็นไหม เรียกร้องความสนใจอ่ะ หยุดก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหม ฮะ นั่นแหละค่ะ สลีปมาร์กตัวเนี่ย หน้าคนที่จะได้ดีที่สุด หน้าคนที่สวยๆ หน้าระดับซุ้มทิพย์กลางๆ ไม่มีสิว ไม่มีฝ้า หน้าสวยๆ คือจั่งหน้าผัวข่อย คือจั่งหน้าลูกข่อยเนี่ย โตเนี่ยค่ะ มันสิผ่องอำพัน ค่ำคืนเดียวเจ้าจะสวยเลย แถมไปให้ใช้ มันสิเป็นเหมือนเกลี่ยเกลี่ยมันนะ เกลี่ยเกลี่ยมัน เป็นเนื้อแก้วบางๆ เกลี่ยมัน พอมีความรู้สึกว่ามันซึมซับกับหน้าแล้ว จบเลย ไม่ต้องไปแคร์อะไรมัน ยามมื้อเช้ามา เจ้าจั่งค่อยล้างออกก็ได้ ถ้าจะล้างยามมื้อคืน ไม่ต้องทาครีมยามมื้อคืน ใช้สเต็มเซลล์เซรั่มจบนะคะ ตัวมาร์กตัวเนี้ย เนียบไอหน่วยหน้าทาสิตาสาวน้อยโบราณ เขาจะเป็นรุ่นโบราณ สาวน้อยโบราณ มาร์กตัวเนี้ย พวกคุณเคยใช้บ่ แต่ข่อยบ่ทันเคยใช้ ตั้งแต่ข่อยซื้อเครื่องสำอางมาหลายๆ ข่อยบ่เคยใช้มาร์กแบบนี้ค่ะ มันสิพิเศษมาก ค่ำคืนเดียว หน้าของข่อยมันเป็นสิวเป็นฝ้า มันสิลอยมาแต่สิวกับฝ้า มันสิบ่เห็นความผ่อง แต่คนที่สิเห็นสุดๆ คือจั่งใบหน้าผัวข่อย ใบหน้าลูกข่อย ข่อยเปรียบเทียบให้เบิ่ง พอแต่มาร์กปุ๊บ มันสิผ่อง มันสินวล เป็นยองใย ค่ำคืนเดียว มันสิใส มันสิสวยเลยพี่น้อง ปีหน้ามันจะออก ข่อยจะออกปีหน้า ปีนี้ข่อยแถมให้พวกเจ้าเฉยๆ นะคะ คลิปข่อยก็สิอยู่บ้านๆ มันบ่ได้ไปเว้าอยู่ไส มันก็เว้าบ้านเจ้าของ เข้าใจนะคะพี่น้อง ทุกสภาพผิวให้สังเกตดูตัวโทนเนอร์ คุณไม่จำเป็นต้องไปแคร์มัน ใช้ไม่ถูกทิ้งมันไป ข่อยบ่ใช้ตัวโทนเนอร์ เบิ่งหน้าข่อย เพราะหน้าข่อยเป็นสิว ข่อยยิ่งปัดมันก็ขึ้น ข่อยก็เลยฉลาด ฉลาดกว่ามัน ข่อยฉลาดกว่าอีตัวโทนเนอร์เนี่ยค่ะ 1,390 บาท 1,390 บาท 250 มันเป็น 1,640 บาท ตัวแถม 590 บาท เสื้อน้องหนูนาสวีเดนแฟนเพจ เอ้า น้องหนูนาเสื้ออยู่ไส เอามาให้แม่เบิ่งหน่อย เอาเสื้อให้เบิ่งก่อนคราวหนึ่ง เห็นแล้ว เห็นแล้ว เสื้อ ข่อยบ่ได้ ข่อยว่าสิใส่หลายมื้อแล้วแหละพี่น้อง เป็นเสื้อผ้าคอตตอนอย่างดีค่ะ เนี่ย เสื้อหนูนาสวีเดนแฟนเพจแบบนี้ไปค่ะ แล้วก็ตัวสลีปมาสก์ที่ให้ไปนะคะ หมดเขต 25 ธันวาคมนี้เท่านั้น มื้อนี้ก็วันที่ 20 แล้วนี่ เนี่ยค่ะ ปีนี้ โอ้ย อันนี้ปีหน้าสิออก ผ่าน อย. เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ที่แถมไปให้รอบนี้นะคะ เอาไปให้ลองใช้ดู เนี่ยค่ะ โอเคนะคะ ได้ คุณได้หมดในนี้ ห้ามถามอีนีอีกนะ อีนีบอกแล้วนะว่าได้ทั้งหมดเนี่ย ครีม โทนเนอร์ สเต็มเซลล์เซรั่ม สลีปมาสก์ เสื้อหนูนาสวีเดนแฟนเพจ แล้วจับฉลากรางวัลทอง 1 สลึง หนัก 1 สลึง สี่รางวัล ปั๊บปั๊บ จุบจวบจับจับ สิ้นปีนี้เท่านั้น 25 นี้ โอเคนะคะ เนียบไอหน่วยหน้าทาสิตา สาวน้อยโบราณ ข่อยสิจับผัวข่อยมาสลีปมาสก์ เพราะว่าดาพรีเซนเตอร์ข่อยบ่ทันได้มานางไปเซาท์แอฟริกา นึกว่าสิไป 2 อาทิตย์ นางไป 2 เดือน อเล็กซานดรา เพราะว่าข่อยอยากให้เห็นของแท้ไงคะ ข่อยอยากให้เห็นใบหน้าที่แท้จริงว่า คุณจะใช้ของสำอางยี่ห้ออะไรก็ช่าง คุณไม่ใช้ครีมของเรา คุณใช้สลีปมาสก์กับตัวสเต็มเซลล์ จบ เพราะว่าครีมเรา ครีมของเฮาเป็นครีมดี ดีคนทางหน้า คนที่หน้าอุบาทว์ซาซัวคือข่อย คลิกหน้าข่อยเป็นสิวเป็นฝ้า หน้าข่อยคือตุ่มขี้กับแก้ คือตุ่มกับแก้ ข่อยเป็นทุกข์ใจ ข่อยใส่ครีมสะอาดมา ผัวข่อยพาไปทาหน้าเทื่อละเทื่อ ปาดหน้าเทื่อละเทื่อละ 5,500 ครั้งละ 5,500 ไปถูหน้าเจ้าของอยู่เมืองไทยเนี่ย เครื่องสำอางเนี่ยข่อยก็ใส่มา อยู่สวีเดนเนี่ยข่อยย่างจนเกิบขาด ข่อยก็บ่มีใส่ครีมดอก ฝรั่งเขาบ่มีสิวบ่มีฝ้าค่ะ พี่น้อง อยู่สวีเดนนี่ไม่ใช่ราคาไทยนะคะ สวีเดนก็คือราคาสวีเดน ข่อยเสียภาษีเขา เงินทุกบาททุกสตางค์ข่อยเสียให้รัฐบาล ให้กับสกัตเขา เขาหักสกัต เขาหักข่อยปีหนึ่ง เขาสิเบิ่งข่อยว่ารายได้ข่อย ที่ข่อยขายเครื่องเล็กน้อยนี่ได้เท่าใด เขาสิหักของข่อย หน้าที่นี้นะคะ โอเค บายบาย อย่าลืม <laughs> บ่ได้ยินเสียงหัวข่อย ข่อยสิไปเที่ยวข้างนอกมื้อนี้ ข่อยสิไปขาของ ข่อยสิไป <laughs> ขาของกับเจ้านายข่อย ไปปับปับ ไปดื่มกันพี่น้อง